สวัสดีครับ ทักษะพื้นฐานหนึ่งของกีฬาเชียร์ลีดดิ้งที่ทำให้เกิดความตื่นตาตื่นใจ นั่นก็คือ tumbling หรือการทำลังกา ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ tumbling ทักษะการทำลังกาเป็นทักษะในกลุ่มยิมนาสติก ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในส่วนต่างๆ ทั้งการต่อตัว การโยนตัว การกระโดด โดยต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างถูกต้อง ความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของร่างกาย ถูกแบ่งออกเป็น สอง ประเภท คือ การวิ่งทำลังกา และการยืนทำลังกา ซึ่งนับได้ว่า tumbling เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบพื้นฐานของกีฬาเชียร์ลีดดิ้งที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมครับ การทำลังกานั้นต้องหมั่นฝึกฝนอยู่เป็นประจำ และต้องอาศัยความอดทน และการเรียนรู้ที่ถูกต้อง เพียงเท่านี้ก็สามารถทำได้แล้วครับ